ครับ สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพนะครับ กับผมนายธีรภัทร์ ทองสองครับ รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์สามหก ครับ ก็จะมาสร้างชิ้นงานนะครับที่เรียกว่าแกนเบาะนั่งครับ นะครับ ให้ทำการ เอ่อ สเก็ตนะครับ ใช้มุมเป็น top นะฮะ ระนาบนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาครับ วงกลมในที่นี้ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ นะฮะ จากนั้นก็ extrude นะฮะ เป็นระยะ สามร้อย เมตร สามร้อย มิล แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติ๊ก thin ด้วยนะฮะ thin feature นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น หนึ่ง มิลนะ อ่า หนึ่ง มิลอย่างนี้นะครับ ให้เกิด แต่ว่าที่จริงต้องให้เกิดขึ้นด้านในนะ ประมาณนี้ นี่เกิดด้านนอก ตัวนี้ก็คือด้านในนะครับ อ่า โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา เอ่อ ทำการสร้างแปลนขึ้นใหม่นะครับ ด้านบนนะครับ แปลนในที่นี้จะสร้างบน top นะฮะ อ่า โดยให้เรานะครับ ทำการเลือกแปลนนะครับ แล้วก็เลือกแปลนตรงนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนระยะตรงนี้นะครับ ตามที่ต้องการนะครับ ตัวนี้จะเป็น สามร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไปอย่างนี้นะครับผม อ่า โอเค ได้แปลนขึ้นมาใหม่ แล้วทำการสเก็ตเหมือนเดิมนะครับ สเก็ตวงกลมขึ้นมาครับผม แล้วก็ให้ เอ่อ diameter มัน เส้นผ่าศูนย์กลางมัน สิบหก ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำใช้คำสั่ง extrude นะครับ เหมือนเดิม ขึ้นมาเป็นระยะ ยี่สิบห้า ครับ อ่า อย่าลืม ตินเหมือนเดิม เข้าไปด้านในนะครับผม อ่า โอเค นั่นนะครับ ใช้คำสั่ง ล็อบนะฮะ นี่ครับ อ่า แล้วเลือก โอเค เป็นในลักษณะนี้นะครับผม อ่า ก็ที่ถูกไป ได้อย่างนี้มาครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ทำการใช้ใช้คำสั่งชาร์นะครับ ตั้งเป็น พารามิเตอร์ ตั้งเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งมิลนะครับผม อ่า แล้วก็ทำการเลือกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ลง โอเค เป็นในลักษณะนี้นะครับผมก็จะทำการใส่วัสดุเล็กน้อยนะครับ steel บิดแล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับ ครับ ก็เซฟนะครับผม ต้องเซฟว่านะครับ แกนเบาะนั่งครับก็ผมขอจบการนำเสนอแกนเบาะนั่งเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ